รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะ เป็นเวลากว่า 2 ทศวรรษมาแล้วนะคะ ที่คนไทยได้ชื่นชมความงดงามและความวิจิตรการตาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ท่านได้มีพระราชสาวนีให้จัดการแสดงโขนขึ้น นับจากนั้นเป็นต้นมา การแสดงโขนนาฏศิลป์ซึ่งเคยเป็นมรดกศิลปะวัฒนธรรมคู่บรรพบุรุษมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเคยซบเซาก่อนหน้านี้ ก็ทำให้ เกิดความตื่นตัว เกิดกระแส ความรักและหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงโขนซึ่งมีองค์ประกอบมากมายของศิลปะหลายแขนง ต่างก็ได้รับการเชิดชู กระตุ้น เรียนรู้พัฒนา แล้วก็สืบสานมรดกนี้กันอย่างคึกคัก และก็เจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
อุปราชรงกาสง่ายศ ประทับอยู่ท่ามกลางวางถ้วยทศสโยธี งามดังดวงพระสุรี แรกอุทัย งามพหลพลไกล ล้วนแต่กลั่นกลา ครั้นถอดทัศนาเห็นมนุษย์ และว่านอน คุมพลนิกรมาเนืองแน่น จอมกุมพันให้ขังแขนโกรธกลิ่วกระถือบาท ร้องประกาศสั่งพลไกล กองทัพนา ให้เขาตีทัพจับ มนุษย์และพลสวา คาให้บรรลัย
องค์พระผู้นายก็ตรัสสร้างพ้นผ้านอน ให้เขารบรอต่อกรกับกุมภาร จับประจานขามงานให้ไหว้ปลาน
พระนารายณ์ก็ตี ด้วยศร ชัย กุมภกันส่วนไปจากรัฐ ทา ผู้ทรง ฤทธา ก็ลงจากรัฐา ไล ร้อน ราน
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นพระจักริดลือฤทธิ์เอ่ยทุกทิศสาร รองรับป้องกันเอ่ยประจันบานทะยานขึ้นเหยียบเอ่ยในทันที หวดด้วยพระแสงเอ่ยสอนส่ง ต้ององค์กุมภกันเอ่ยยักษ์สี เสียงสนั่นลั่นพื้นเอ่ยปัทภี อสุรีส่วนเซ เอ่ยไปมา
และตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากอาจารย์ประเมศ บุญยชัย ศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2563 สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทย ซึ่งท่านมีส่วนสำคัญในการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ท่านดูแลตลอดมาในเรื่องของการจัดทำบทคำพากย์เจรจา ในปีนี้ก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญนี้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะครูคะ ทำไมปีนี้ถึงเลือกกุมภกรรณทดน้ำมาจัดแสดงคะครู
คือเรา นำเอาโขนบทพระนิพนธ์ในรัชกาลที่1ที่2เนี่ยมาเล่นหลายครั้งแล้ว และคราวนี้เราก็เห็นว่าในเรื่องของศึกกุมภกรรณ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เคยเล่นไปแล้วว่า ตอนพุ่งหอกโมกขศักดิ์หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ได้ผ่านไปแล้ว คราวนี้เราก็เห็นว่ามันยังมีอีกตอนหนึ่งที่มันมีความสำคัญในการแสดงมันมีชั้นเชิง ในเรื่องของวิธีการแสดงอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็คือตอนกุมภกรรณทดน้ำ เราจึงได้ ในคณะกรรมการก็เลยมี มติว่า ควรจะเลือกเอาตอนนี้มานะฮะเอามาทำ
อ๋อค่ะ ค่ะซึ่งก็ในแต่ละปีถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายว่าจะทำอย่างไรให้แปลกใหม่ให้สนุกสนานเพราะว่ายิ่งทำก็ยิ่งวิจิตรการตายิ่งทำก็ยิ่งมีการพัฒนามากขึ้นนะคะครู
ใช่ครับยิ่งทำมันยิ่งยากเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ด้อยกว่าที่เราผ่านมาไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วศิลปะทางการแสดงหน้าศิลป์โขนของเราเนี่ยโดยเฉพาะหน้าศิลป์ไทยทั่วๆไปเนี่ย มันยังมี สิ่งที่มันเป็นความงามมันเป็นศิลปะชั้นสูงมันเป็นเทคนิคอะไรต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้เนี่ยยังมีอยู่เหลืออีกเยอะเราก็คิดว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะนำเอาส่วนไหนออกมา
ค่ะ
ใช้ เป็นองค์ประกอบหลักในการแสดงครับ
ค่ะค่ะครูขาถ้าเกิดว่าเทียบความเก่าหมายความว่าจารีตประเพณีระเบียบวิธีการแสดงโขนแบบโบราณกับส่วนที่เป็นการพัฒนาทั้งเรื่องของเทคโนโลยีฉากแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยส่วนที่เป็นจารีตที่เป็นความเก่ากับความใหม่เนี่ยมันปนกันยังไงบ้างคะครู
ส่วนที่เป็นจารีนี้เราจะต้องรักษาไว้นะฮะ เพราะอย่างเช่นหัวใจของโขนคืออะไรบ้างนะฮะก็คือการ หัวใจของโขนนี่คือฉากของการรบนะฮะฉากของการตรวจพลเนี่ยเราก็พยายามที่จะคงรักษาเอาไว้นะฮะเพียงแต่ว่าเราจะปรับ ให้มันกระชับขึ้นแทนที่จะใช้เวลานาน ในการแสดงทั่วๆไปเราก็จะต้องปรับเวลาปรับรูปแบบอะไรต่างๆให้มันมีความกระชับซึ่งในตอนนี้ ฉากรบเนี่ยผมอยากจะให้ได้ผู้ชมได้ดูนะฮะว่า มันเป็นเทคนิคโบราณซึ่งมันหายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเป็นการรบกันแบบชุลมุนแล้วก็มีท่ากระบวนท่ารบเนี่ย ซึ่งมันแปลกกว่าท่าที่เราเคยเห็นทั่วๆไปซึ่ง ถ้าถามว่าปกตินะคือโขนทั่วๆไปเนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะ <laughs> อย่างเช่นท่าขึ้นลอยแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ตัวลิงเนี่ย สามารถที่จะหนีบกระบองยักษ์แล้วก็เฟี้ยงลงมาได้อะไร
อันนี้มีมาตั้งแต่โบราณเลยเหรอคะครู
ต่างๆอันนี้มีมาแต่โบราณนะฮะแม้กระทั่งขึ้นลอยเนี่ยแล้วตัว
อ๋อ
ลิงตัวอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะ เอา หนีบ อาวุธได้อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะอันนี้เราก็ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดเอาไว้
ค่ะ ค่ะฟังแบบนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการแสดงโขนในปีนี้ซึ่งในแต่ละปีมีความนิยมจากประชาชนเยอะมากแล้วก็ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานี่คือมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คือหนิงสังเกตเห็นว่าขยายความนิยมไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าคน ผู้สูงวัยไปจนกระทั่งเด็กเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยนะคะครู
โขนพระราชทานเนี่ยหรือโขนของมูลนิธิเนี่ยเราจะ ไม่เอ่ยถึงพระมหากรุณาธิคุณไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะครู
สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ย ท่านได้เคยพูดว่าโขนเนี่ย มันเป็นศิลปะชั้นสูงนะฮะแล้วก็เกือบจะสูญไปแล้ว แต่ท่านก็มีพระราชกระแสผ่านมาทางสมเด็จพระเทพว่า ถ้าเผื่อไม่มีคนดูแม่จะดูเองอะไรต่างๆใช่ฮะ
นี่คือจุดกำเนิดเลยนะคะครู
แล้วท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณยิ่งกว่านั้นอีกก็คือท่านบอกว่าการแสดงทุกครั้งเนี่ยนะฮะเราใช้ค่อนข้างงบประมาณค่อนข้างที่จะสูงลงทุนค่อนข้างสูงแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรนะฮะขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน นะฮะ อันเนี้ยทำให้เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจที่ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนิดเดียวเนี่ยแล้วเราจะทำไมสนองพระมหากรุณาธิคุณท่านไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ในเมื่อท่านยังคิดว่าโขนเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะเล่นไม่มีโอกาสที่จะทำกำไรในรูปแบบของตัวงบประมาณแต่ท่านก็พยายามลงทุนให้อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้พวกเราภาคภูมิใจครับ
แล้วก็ทำสนองงานถวายงานกันสุดชีวิตเลยนะคะในแต่ละปีค่ะคร
สุดชีวิตนะครับทุกๆปีเนี่ยเราทำอย่างเต็มความสามารถที่สุด
ู ค่ะครูทีนี้ในส่วนขององคาพยพบรรดานาฏศิลปินใหญ่น้อยไม่ว่าจะเป็น ครูบาอาจารย์ที่เป็นศิลปินแห่งชาติเป็นครูผู้เชี่ยวชาญเป็นนาฏศิลปินตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นเล็กไปจนกระทั่งถึงนักเรียนนักศึกษาที่เรียนทางด้านนี้เนี่ยได้อะไรจากเรื่องนี้คะครู
อย่างที่หนึ่งคือได้การถ่ายทอด ศิลปะจากครูบาอาจารย์ซึ่งบางอย่างเนี่ย ในหลักสูตรเราก็ไม่มี ในหลักสูตรเราไม่มีเราก็พยายามที่จะ นำออกมานะฮะแล้วเราก็จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเราจะเห็นว่าโขนของมูลนิธิเนี่ยเราจะไม่ใช้ นักแสดงรุ่นเก่าทั้งหมด
ค่ะ
เราจะพยายามที่ออดิชั่นเอาเด็กรุ่นใหม่เข้ามา
มาผสมผสาน
ใช่ฮะจะได้มีการสืบทอด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเด็กก็จะได้รับ องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยสืบไปแล้วก็ต่อไป เมื่อเขาไปเป็นครูเป็นศิลปินต่อไปเนี่ยเขาจะได้นำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
ทำให้โขนของเราเนี่ยไม่สูญนะฮะแล้วก็ต้องเกิดความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นศิลปะประจำชาติของเราครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณครูมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปพูดคุยกับนาฏศิลปินและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับดร.สุรัตน์จงดา ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกครูไก่นะ
ใช่ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองก็เรียกครูไก่
ครับ
พี่หนิงอยากถามอย่างนี้ว่า การที่เรามีส่วนร่วมกับการจัดการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ย คือผ่านมา 16 ปีแล้วเนี่ย ลำพังครูไก่เองนี่อยู่เบื้องหลังกี่ปี
20 ปีเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นที่มีพระราชสวนีเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ 2546ถูกต้องใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยได้ติดตามอาจารย์สมิทธิไปช่วยงานนะครับ การแสดงพระราชทานที่ภูพานราชนิเวศที่พระที่นั่งจักรีที่พระที่นั่งที่พระราชวังไกลกังวลด้วย
อืม อา ค่ะ
ก็ดำริเรื่องโขนนี่แหละ
อืม
กันตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับพอจนถึง
ค่ะๆ
2146 ใช่ไหมจนมีพระราชสวนี 2147 เนี่ยเราก็เริ่มฟอร์มทีมงานกัน
อืม อื
2548 เราก็เริ่มสร้างเครื่องแต่งตัวอะไรต่างๆฉากเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
ม อะฮะ
2549 เนี่ยเราก็เริ่มที่จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนำมาสู่การแสดง
ค่ะ
2550 เนี่ยพี่หนิง
ค่ะ
นี่ก็คือมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผม
ครูไก่เห็นพัฒนาการของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมายังไงมันรุดหน้ามันก้าวหน้ามันตื่นตาไปมากกว่ายุคแรกขนาดไหน
ใช่ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยจุดประสงค์แรกๆเนี่ยนะการทำโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นการแสดงใหญ่ๆอย่างนี้ เป็นเพียงคิดว่าการสร้างเครื่องแต่งกาย
อืม
การพัฒนาการแต่งหน้าเกิดขึ้นครั้งแรก เพื่อจะใช้เครื่องแต่งกายกับการแต่งหน้าในการแสดงพระราชทาน ต้องอธิบายก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยการแสดงพระราชทานหมายถึงเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านเสด็จพระราชดำเนินไป
อ๋อ
ทรงงานที่ภูพานราชนิเวศภูพิงราชนิเวศ
อืม คือแปรพระราชฐานไปประทับแรมที่นู่นที่นี่
ใช่ ก่อนที่เสด็จกลับท่านจะมีการเลี้ยงพระราชทาน
อ๋อ
และก็จะมีการแสดงเพื่อจะให้ประชาชนเยาวชนมีมอบรางวัลถ้าไปภูพานจำบรรยากาศได้เลยว่าท่านจะมอบเหรียญทองคำในการประกวดผ้าไหมมีรำบายสีสู่ขวัญมีการแสดงแฟชั่นโชว์มีการแสดงต่างๆก็
อ๋อๆค่ะ โอ้เราเคยเห็นในข่าวในพระราชสำนัก
ใช่ แล้วก็เวลาที่มีพระราชอาคันตุกะมาใช่ไหมครับในยุคนั้นก็หลายปีแล้วหลังแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย
อืม อืมๆ
จะเลี้ยงรับรองที่พระที่นั่งจักรี
ค่ะ
และจะมีการแสดงที่ลานพระที่นั่งจักรี
ค่ะนึกออกนึกออก
จำได้ไหมพี่หนิงก็เคยไปรำนะแล้วก็ข้างบนหรือไม่บางทีก็เลี้ยงในการแสดงพระราชทาน เลี้ยงพระกยาหารค่ำก็กะว่าจะเอาการ
อืม
เครื่องแต่งตัวเหล่านี้ไปแต่งสำหรับศิลปินเพื่อใช้ในงานนั้น
ซึ่งว่าเป็นหน้าเป็นตารับแขกบ้านแขกเมือง
ใช่ ใช่แต่ คือจุดประสงค์แรกคืออย่างนั้นแต่ทีนี้พอทำเครื่องแต่งตัวแล้วเอ๊ะลองมาแสดงบนเวทีหน่อยซิว่า
ค่ะ อืม
มันจะเกิดมิติอะไรบ้างนะครับก็เลยพอดีประจวบเหมาะในปี
อืม
2550 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงเจริญพระชนมา พรรษา 80 พรรษาก็ถือว่าเป็นวาระมงคลก็เลยเอาวาระนี้แหละเป็นการแสดงครั้งแรกเรียกว่าการแสดงเฉลิมพระเกียรติ
อื ม อ
ก็คือืเล่นกับวงดุริยางค์สากลเพราะในหลวงรัชกาลที่
ม
9 ท่านโปรดดุริยางค์สากลด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เล่นเป็นการออกตัวพรหมมาศเป็นครั้งแรกเล่นกัน3รอบเองรอบเสด็จพระดำเนินรอบประชาชนหรือรอบซ้อมใหญ่แค่นั้นเองแต่ทีนี้เอ๊ะมันยังไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่พอืไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ก็เกิดการเสด็จทำจะพัฒนาให้มันดีเช่นเครื่องมันยังไม่สวยแสงมันยังไม่กระทบดี
อืม อ ม ก็ต่อยอดเติมองค์ความรู้เข้าไป
ต่อยอดมา <laughs> จริงๆพอ 2551 เนี่ยก็งานพระเมรุกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์กรมพระพี่นางเธอ
อืม
ก็เลยต้องระงับไปก่อนพอ 2552 เนี่ยก็เลยลองมาปรับปรุงพัฒนาใหม่เอาเป็นโขนจริงๆตอนนี้ประกอบกับวงปี่พาทย์กับวงดุริยางค์สากลแยกกันคนละรอบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เกิดมิติใหม่ของการชมการแสดง
อ้อ
ก็เลยเป็นโอ้คนแห่แหนกันมาดูมากเลยเป็นที่ตื่นเต้นแต่เราทำแค่2อาทิตย์
อืมแต่นั่นคือจุดประกาย
จุดประกายเริ่มต้นแล้วก็มีพอกราบบังคมทูลท่านผู้หญิงจรุงจิตกราบบังคมทูลก็เลย
อืม
พระกรุณาโปรดเกล้าว่าให้จัดอีกในปี 2553 ก็เป็นตอนนางลอย
นั่นคือจุดเริ่มต้นโขนพระราชทานคือตอนเมื่อก่อนเราใช้โขนพระราชทาน
จุดเริ่มต้น ใช่ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยที่เป็นโขนจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือช่วงนางลอย
ติดปาก
ทา ฤดีดิน เอยลงแด ยัน
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็พัฒนาสูงสุดพีคสุดเพราะว่ามันเริ่มหนึ่งพอคนดูนางลอยมันก็ตอนใหม่อีกก็มามายาลาภที่จะต้องมีหุ่นหนุมานตัวใหญ่มีเทคนิคมีอะไรพอมายาลาภเสร็จก็ต้องมาจองถนนก็ต้องเทค
อืม อืม ใช่ จริงๆ
มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
คือพี่หนิงมองว่า ฉากองค์ประกอบแสงสีเสียงมันวิจิตรขึ้นเรื่อยๆอะนะ
ใช่ ใช่ คือ ต้องเข้าใจว่าโขนเนี่ยเรื่องรามเกียรติ์เป็นแฟนตาซีผมพูดเสมอว่าทำไมคนไทยชอบดูโขนเพราะคนไทยชอบแฟนตาซี
อืม อืม
ชอบเรื่องอะไรสนุกสนุกทำไมมีคนวิเคราะห์ทำไม
อืม
มหากาพย์สองเรื่องมหาภารตยุทธของอินเดียเหมือนกันกับรามายณะมาด้วยกันแต่ทำไมคนไทยเลือกรามายณะไม่เลือกมหาภารตยุทธบอกเอามหาภารตยุทธมันจำยากตัวละครมันเยอะมันเยอะมันซับซ้อนวุ่นวายไปแต่อันนี้แหละมียักษ์มีลิงตึงตังตึงตังแล้วครูบาอาจารย์ออกแบบท่ายักษ์ท่าลิงโคริโอออกแบบมาสวยงามแล้วและยังผสมจินตนาการที่นิมิตกายใหญ่นิมิตกายเล็กเหาะเหินเดินอากาศดำดินมุดน้ำ
อืม มันยากไป มันยากไป อืม เออ อืม อา
นะครับมันก็เลยสามารถ แล้วก็เราก็
เลยเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย
ใช่แล้วก็พอมาทำโขนมูลที่ศิลปาชีพเราก็ต้องดูงานตะวันตกมาด้วย
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าคนยุคสมัยมันเปลี่ยน
อืม
อะไรบ้างเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ถูก ถูก
เวลาของคนก็น้อยลง
อืม
อะไรที่จะทำให้คนดูแล้วประทับใจสร้างจินตนาการเกิดขึ้นบนเวทีมันเกิด magic เหมือนละครตะวันตกอ่ะเขาจะสร้าง
อืมค่ะนึกออก
magic บนเวทีให้ได้เห็นไหมเราดูละครเรื่อง
อืม
Phantom of the Opera มันมีหายตัวมีเผาตึกมีดูเรื่องละครเวทีเรื่อง
ค่ะ
King Kong ซึ่งมันเป็นหนังมันทำมาเป็นเวทีมันก็ต้องมีหุ่นตัวใหญ่ๆนั่นแหละมันก็จุดประสงค์ว่าเอาลองศาสตร์ทั้งสองอันโขนเรามันสามารถทำได้แล้วเนื้อเรื่อง
อืม อืม แล้วก็ทำได้สำเร็จ
ใช่ทำได้สำเร็จนั่นคือองค์ประกอบความรู้ทั้งนาฏศิลป์ดนตรีนะครับงานศิลปกรรมเพราะว่า
อืม
มันเป็นโขนมันไม่ใช่ realistic มันต้องมีศิลปกรรมที่งดงาม
ค่ะ
เข้าไปด้วยฉากยังไงที่จะตะลึง
อืม
อลังการอะไรที่เป็นศิลปะไทยสัดส่วนยังไงถูกต้องไม่ถูกต้องอาจารย์สุดก็บอก
อื ม
พับพลาจะต้องยังไงสัดส่วนถูกต้องต้องมีประกอบองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้ว mix กับการแสดงอย่างไรใช่ไหมฮะเวทีจะหมุนเปลี่ยนฉากยังไงมันใช้ศาสตร์หลายศาสตร์มาประมวลเข้าด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนเนี้ยถือว่าโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพกระจายในวงกว้างเป็นที่รู้จักแล้วตลอดแบบเกือบ20 ปีที่ผ่านมาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆคนจากไม่เคยรู้จักคนจากไม่เคยชอบโขนเอ๊ะหันมาสนใจแล้วพอมาดูแล้วประทับใจและในมุมของพวกเราเองนะนาฏศิลปินครูบาอาจารย์เด็กเล็กเด็กน้อยที่มาร่วมกันแสดงได้อะไร
ใช่ โอ้ได้เยอะแยะมากมายหนึ่งเขาได้ประสบการณ์จริงในวิชาชีพ
อืม
เรียนโขนและทำอะไรเขาสามารถได้ขึ้นเวทีระดับประเทศเขาถือว่าเวทีนี้ใหญ่ที่สุดของการเรียนการสอน
อืมอืม อืม
เราทำไมเราต้องมีหลักสูตรการเรียนโขนเพราะมันเป็นศิลปะของชาติแล้วเด็กเหล่านี้มาเรียนแล้วเขาได้แสดงไหมได้แสดงเขาได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้ทักษะเขาสามารถนำองค์ความรู้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดในวิชาชีพของเขาได้หลายคนจบไปเป็นครูบาอาจารย์หลายคนออกไปเป็น
อืม อืม
choreographer หลายคนไปสร้างงานต่อ
ซึ่งก็เอาโปรไฟล์ตรงนี้เอาประสบการณ์ตรงนี้ไป่ถ่ายทอดต่อ
โปรไฟล์ใช ไปสร้างต่อ องค์ความรู้ต่างๆมันมีการสืบทอดกันต่อไปตอนนี้สไตล์ของโขนมือที่เครื่องแต่งกายของโขนมือที่ศิลปาชีพมันเป็นสไตล์
อืม เป็น
มันเป็น
คนที่เป็นต้นแบบอิทธิได้แบบ
ใช่ อิทธิพล
เผยแพร่อิทธิพลออกไป
แล้วเสร็จครับ เด็กจะทำราคาแพงอย่างนี้ไม่ได้ก็ไปประยุกต์กันทำที่เป็นราคาถูกลงเพื่อจะเด็กจะได้เล่นได้
มันก็
เป็นแบบแผน
ตลาดมันก็กว้างขึ้น
กว้างขึ้นเด็กเล่นเรียนโขนมากขึ้นพี่หญิงต้องไปตั้งแต่นี้4
อืม
ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบไปเห็นไหม
โอ้เห็นแล้วเห็นในคลิปต่างๆน่ารักมากเล่ย
ใช น่ารักมากปีที่แล้วยกตัวอย่างน้องดินลูกเจ้ากัปตันภูทะเนศหงส์มานพ
ค่ะค่ะค่ะ
มาดูโขนผมพ่อผมอยากจะเรียนโขนโทรมาบอกเอามาเรียนที่นี่สิตัวเล็กๆเรียนอดติดนิ่มอดทนถูกถีบเรียนแม่ก็ถ่ายร้องไห้
ติดหนึบเลยน่ารักมาก แล้ว
แล้วก็วิ่งกลับไปเรียนใหม่
ได้ดูเห็นอยู่
ได้ดูไหมนั่นแหละเพราะว่าเขาได้ดูโขนมูลที่ศิลปาชีพ
อืมวันนี้ขอบคุณครูไก่มากๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับตัวแทนนักแสดงบางส่วนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับตัวแทนนักแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปี 2566 นะคะ ก็คือตอนกุมภกรรณทดน้ำค่ะ แต่ละคนเนี่ยพัฒนาการของเราที่เราได้มีส่วนร่วมกับการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเช่นตัวเป็นตัวประกอบมาเป็นอะไรต่างๆมาจนกระทั่งเราก็เติบโตเป็นตัวเอกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรา มันให้คุณค่ายังไงเราได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้จากโขนพระราชทานหรือโขนมูลนิธิยังไงบ้าง
ครับสำหรับผมนะครับก็ตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายแล้วก็ได้เจอ เพื่อนแบบว่าต่างจังหวัดนะครับที่เรียนโขนเหมือนกันแต่ว่ามารู้จักกันที่นี่ครับแล้ว
ที่เขาออดิชั่นมาแล้วก็ไม่ได้รวมตัวกัน
ใช่ครับแล้วก็มาได้กินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันรู้จักกันสนิทกันอะไรเงี้ยครับก็ได้พัฒนาฝีมือไปด้วยครับก็เจอกันแต่ละที่ก็ จะมีอย่างเป็นตัวลิงก็จะมี ชอบการตีลังกาครับก็ทุกคนก็จะแต่ละที่ก็จะมาตีลังกาแล้วก็โชว์กันแล้วก็สุดท้ายกลับไปปีนั้นก็ไปฝึกมาใหม่แล้วก็มาตีลังกาอะไรเงี้ยครับ
คือเราก็เรียนรู้เทคนิคของเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ
ทั้งๆที่เรียนลิงเหมือนกันเนี่ยนะแต่ว่าคนนั้นทำอย่างนั้นเจ๋งคนนี้ทำอย่างนี้ดีก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเดิมทีเนี่ยผมเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่เราไม่ได้ชอบโขนนะครับก่อนที่เราจะมาเป็นครูในปัจจุบันเนี่ยผมเป็นเด็กสากลมาก่อนเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับสากลหมดไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออะไรพวกนี้นี่นั่น รู้จักอย่างเดียวคือลิเกเพราะว่าคุณย่าพาไปดูโขนไม่รู้จักพอไปถึงม.6 เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสมาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ซึ่งเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วเรารู้สึกว่า มันสนุกนะ มันสนุกเพราะว่าอะไร มันยาก ผมจะมีจุดหมายอย่างหนึ่งว่าอะไรที่มันยากเนี่ย ผมต้องลองทำเองก่อน
มันท้าทาย
ถูกครับเพราะว่าเราอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่มันยากเนี่ยเราทำได้ไหมปรากฏว่าสิ่งที่เราได้มาคือมิตรภาพจากเพื่อนนี่คือสิ่งสำคัญเลยเหมือนที่บลูบอกเลยครับคือ การที่เราเจอเพื่อนการที่เราเจอว่าเฮ้ยนายไหวไหมนายเจ็บหรือเปล่า คือเราเติบโตมากับเพื่อนนะครับเราเลยมองว่าคือโขนเขาจะเป็นคนหมู่มากถูกไหมครับในการแสดงอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เราปลูกฝังว่าเฮ้ย ว่ะเราแต่งเครื่อง เท่สองมันทำให้เรามีภูมิฐานขึ้นนะที่ใช่ว่าหลังตรงถ้าว่าหลังงอก็โดนครูฟาดอย่างเงี้ย สัมมาคารวะ มันคือศูนย์รวมวัฒนธรรมของไทยจริงๆพอมีสื่อโซเชียลมาช่วยมันเลยทำให้แรงขับเคลื่อนแรงกระตุ้นของวัยรุ่นใหม่เนี่ย เขาอยากจะเปิดใจมาดูเฮ้ยทำไมเขาถึง คนมาดูเยอะจังมันคืออะไรทำไมหนุมานตัวใหญ่จังนี่คือสิ่งหนึ่ง เนี่ยครับมันก็เลยมองว่านี่คือคุณค่าของโขนมันได้เกิดขึ้นแล้วในยุคสมัยนี้ ผมก็เลยมองว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่สูญหายแน่นอนครับผม
แต่ก็ต้องช่วยกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโลกจริงที่เรามาช่วยกันดูช่วยกันสนับสนุนสนใจจริงก็มาเรียนรู้อย่างเป็นทางการ
ต้องช่วยกันครับ ครับ ใช่ครับพี่หนิงครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในโลกโซเชียล
ใช่
ช่วยกันกระพือเรื่องดีๆแบบนี้
ครับ
เราตั้งแต่เราเคยมาชมนะครับตั้งแต่ปีแรกก็คือปีพรหมาสคือเรามานั่งตอนแรกเราเป็นผู้ชมเรายังเป็นนักเรียนอยู่ม.1 เรามาดูแล้วปุ๊บเฮ้ยทำไมเราอยากจะไปอยู่ตรงจุดนั้นจังเลย
โอ้อยากจะ
ใช่ใช่คือ
ลุกจากเก้าอี้ผู้ชมไปอยู่บนนั้น
ใช่คือเราอ่ะอยากตอนนั้นอ่ะเราแค่อยากจะแต่งกายแบบเขาแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันดูแบบมันไม่เหมือนกับการแสดงทั่วไปที่แบบว่าฉากแสงสีเสียงองค์ประกอบทุกอย่างมันครบ
ค่ะ
จนเรามาจุดหนึ่งที่เขาเปิดออดิชั่นแล้วเราได้เข้าไปสัมผัสครั้งแรกที่เราไปออดิชั่นเรา ปีแรกเลยเรา พอออดิชั่นปุ๊บยังไม่ผ่านเข้ารอบเราก็อ่ะโอเคเราเก็บตรงนี้ไว้แล้วเราก็ไปฝึกฝน
ไม่ยอมไม่ยอม
เลยใช่เราไม่ยอมเลยครับแล้วก็ฝึกฝนจน ปีโมคศักดิ์เราก็ได้รับเข้าไปเล่นนะครับเราไปเล่นเป็นเทวดาครับผมก็พอปีต่อมาเราแบบทำยังไงเราถึงจะได้เป็นตัวดีแบบคนเขามั่งคือในช่วงระยะเวลาที่เราเล่นตรงปีโมคศักดิ์อะครับ เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยการดูเพราะว่าการแสดงนาฏศิลป์นะครับการแสดงโขนหรือว่าการแสดงต่างๆมันเป็นการเลียนแบบกันเป็นหลักเพราะนั้นเราต้องดูเทคนิคครูบาอาจารย์ต่างๆซึ่งเราก็ได้เห็นบนเวทีซึ่งถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราไม่สามารถดูได้แน่นอน
นี่คือของจริงเลยนะ
ใช่
ทั้งการที่ถ่ายทอดโดยตรงกับครูพักลักจำ
ใช่ครับ
ไอ้พวกเราเนี่ยบางทีเทคนิคเราได้จากครูพักลักจำนะ
ใช่ก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์บนเวทีแล้วก็หลังเวทีนะครับแล้วก็คือเราใช้ร่างกายทั้งทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นหัวแขนลำตัวขานะครับก็เราก็พอมาปีถัดไปเราได้มีโอกาสได้ทุนพระราชทานครับผมก็ได้เป็นพอได้ทุนปุ๊บในลำดับที่5ก็ได้รับแสดงเป็นบทบาทพระลักษณ์ซึ่งเราก็เป็นอะไรที่เหมือนปลดล็อกเราที่เราแบบว่าตั้งแต่ม.1 ที่เราอยากจะแสดง ครับก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็เล่นบทบาทพระลักษณ์มาเรื่อยๆเรา
จนกระทั่งวันนี้ได้รับบทพระราม
ใช่ครับผมก็เป็นอีกในหนึ่งมิติใหม่นะครับที่คือ character ทั้งสองตัวละครมันมีความต่างกันนะครับซึ่งเราก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ
พอได้เห็นคุณครูเขารำอะครับแล้วแบบ มันดูทำไมมันดูสวยจังมัน ดูสง่าอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยแบบต้องมาปรับปรุงตัวแล้วก็ปีที่แล้วผมก็ได้ดูคุณครูคนอื่น รำครับ มันก็ได้รู้รายละเอียดต่างๆครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้แล้วก็ได้เจอรุ่นพี่ที่ต่างจังหวัดที่ได้ออดิชั่นเข้ามาครับปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ผมก็จะตั้งใจ
ค่ะแต่ละคนก็ฝึกฝนกลยุทธ์ฝีมือให้ ยอดเยี่ยมยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งอย่างครูบาสครูเต้เป็นครูแล้วแต่ว่าอีก2คนหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่จะเดินตามรอยก็ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ส่งต่อความรู้นี้จากรุ่นสู่รุ่นต่อไปเพื่อให้โขนนั้นคงอยู่คู่กับคนไทยอย่างยั่งยืนตลอดไปนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง4คนมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะ และน้องๆทั้ง4คนรวมทั้งดิฉันลาไปก่อนนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ